ใช่แบบว่าคือ ของมันเยอะจริงๆคือแล้วคือที่นี่มันไม่ได้มีแค่ Adidas ที่เป็น Adidas ปกตินะครับมันมี Adidas เป็นเอ่อ วาย ทรี มันมี Adidas ที่ทำกับ Fear of God ก็คือเขาเรียกว่า Sport Luxury ที่นี่มีครบเลยแล้วก็มีที่เดียวด้วยคือ เพลิดเพลินจริงๆ
มี สิ่งที่เราประทับใจ
เอ่อเนี่ย Gazelle ครับคือ Gazelle มันจะเป็นรองเท้าเหมือน เป็นโมเดลที่มีมานานแล้วแล้วกันแต่ว่าตอนนี้มันมี colorway ออกมาเยอะมากแล้วมัน มันสนุกมากเลยกับการหยิบ Gazelle มาแต่งตัวคือ Gazelle มัน match ให้ได้ทั้ง look sport look casual อะไรเงี้ยแล้วสีที่เขาออกมามัน มันน่ารักอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแบบอยากมีแบบเจ็ดสีหนึ่งวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปเลือก
เมื่อกี้ก็แอบเห็นไปได้หลายชิ้น
ได้เยอะครับได้แต่เดี๋ยวต้องไปได้ต้องไปคัดออกแล้วผมว่าน่าจะเกินน่าจะเกินงบแล้ว
เชิญชวนแฟนๆมาที่ช็อป
ได้เลยครับก็เชิญนะครับ Adidas ครับผม Brand Center นะครับสยามพารากอนชั้นสองครับผมมีของให้เลือกเยอะแยะมากมายยังไงทุกคนมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมได้ของกลับบ้านแน่นอนครับ
ขอถามหน่อยนะคะช่วงนี้หลังจากที่หนังเข้าโรงเป็นยังไงบ้างได้เช็ค
ครับ ครับ
feedback บ้างหรือยัง
มีมีอ่านครับ happy มากเลยครับ เอ่อ เออส่วนตัวดูหนังที่ตัวเองเล่นแล้วก็เราสนุกเรา enjoy ไปกับกับตัวหนังมีความสุขมากๆเลยคือผมมาได้ดูพร้อมๆกับทุกคนวันที่ยี่สิบสองเป็นวันกาล่าด้วยอะไรเงี้ย ก็ happy ครับเมื่อวานก็มีโอกาสได้ไปดูมาอีกก็ดูรอบที่สองก็ยังสนุกอยู่ก็เลยคิดว่าทุกคนถ้าเกิดใครมีโอกาสใครมีเวลาว่างนะครับอยากให้ทุกคนมาดูที่โรงจริงๆเพราะว่าผมผมเชื่อว่าจะเป็นสองชั่วโมงที่ทุกคนไม่เบื่อแล้วก็ค่าตั๋วคุ้ม ค่าเสียเวลาแน่นอนครับ
แต่ว่าแฟนๆรีวิวลงแท็กเยอะมากเลยนะคะแอบไปส่องแท็กบ้างหรือเปล่า
มีครับที่ผมอ่านจริงๆผม happy มากเลยเวลาที่ทุกๆผลงานที่ออกไปแหละผมผมก็ชอบที่จะดูคำติชมอะไรเงี้ยแต่ว่างานนี้เป็นงานที่ผมรู้สึกว่าเออความพยายามของตัวทีมงานของเราเองก็ตามมัน เอ้ยมันมันเกิดผลจริงๆว่ะแล้วก็ทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ดีใจครับหายเหนื่อยครับอยากกลับไปหาหนังเล่นครับ
มีมีสักมีสักคอมเมนต์ที่เขาพูดถึงโอ้แล้วไบร์ทประทับใจไหม
เอ่อ ไอ้ที่แบบว่าติดแบบว่าอะไรจำได้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ เขาเรียกว่าอะไรดี
ว่าหล่อจังเลยแหละ
เออเออ ผมชอบ ผมชอบที่คนเห็น ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรดีครับ ผมชอบที่ คนว่าแบบแบบเขาเรียกอะไรโบจะทำไม่ดีหลายๆเรื่องโบจะมีอาชีพที่ไม่สวยงามมีกิจวัตรประจำวันที่น่าตีกบาลอะไรก็ตามแต่ว่าหมายถึงว่าผมชอบที่ทุกคน กลับเอาใจช่วยแล้วก็หลงรักแล้วก็เห็นข้อดีในตัวละครตัวนี้ผมว่าผมชอบความที่มัน ทุกคนในเรื่องมันเป็นคนมากๆเลยแล้วก็ทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยผมรู้สึก ดีใจที่ผู้ชมเห็นในสิ่งนี้ที่เรานำเสนอคือความเทาๆของสังคมของชีวิตผู้คนเนี่ยแหละ
ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาดจริงๆอยากให้ไปดูครับสนุกผมชวนทุกคนเลยผมเจอใครผมชวนไปทั่วเลย happy มาก
พูดถึงเพลงบ้างค่ะเพิ่งปล่อยเพลง Long Run
ครับ ใช่ครับก็เอิ่มปล่อยไปเมื่อ ภายเดือนนี่แหละครับเพิ่งปล่อยเพลงชื่อ Long Run ก็เป็นเพลงที่จริงๆมีโอกาสได้เล่นมาหลายรอบแล้วแต่ว่าตัว Official เพิ่งจะได้ปล่อยเพราะว่าแก้ เอ็ม วี แล้วแก้ เอ็ม วี อีก ไม่พอใจถ่ายเพิ่มอีก <laughs> ใช่ครับก็แต่ว่าก็ออกมา happy มากครับแบบทั้งตัวเพลงตัว เอ็ม วี แล้วก็ feedback ต่างๆผมมีความสุขกับเพลงนี้มากๆ
แต่เพลงนี้คือ inspiration มาจากตัวเองด้วยหรือเปล่า
จริงๆจริงๆเรื่องตัวเองก่อนเลยครับแต่ว่าพอเราคิดเรื่องนี้ออกมาเรารู้สึกว่าเออ เราเรากำลังทำในสิ่งที่ยากเราตามความฝันของตัวเองแต่ว่าผมเป็นคนที่มอง โลกในแง่บวกผมเลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะแชร์สิ่งนี้ให้กับทุกๆคนเหมือนกันกับคนที่กำลังทำอะไรยากๆอยู่หรือคนที่กำลังแบบรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองผมอยากให้เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันเป็นเป็นเพื่อนผมที่แบบจะมีอีกคนหนึ่งที่แบบ กำลังสู้แล้วก็ เชื่อว่าทางข้างหน้ามันจะต้องสวยงามอะไรผมอยากให้เพลงนี้เป็นนอกจากให้ตัวเองแล้วก็อยากให้กับทุกคนด้วยครับ
กับญี่ปุ่นเอ่อโซโล่ที่ญี่ปุ่น
ครับ
ปีไหม
happy มากครับเป็นสองวันที่ มีความสุขมากเลยคือ ครั้งนี้ไปแล้วแปลกมากคือปกติผมคือปกติถ้าเกิดให้ผมเล่าเอ่อแฟนๆชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบ เขาจะค่อนข้างเรียบร้อยเขาจะแบบนั่งดูตบมืออะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่มาเล่นทั้งสองรอบคือคนยืนตั้งแต่ต้นจนจบเงี้ยเหมือนเขา เขาเริ่มเข้าใจก็แบบเหมือนเราเริ่ม get vibe กันว่าแบบเราสนุกกันแบบไหนอะไรเงี้ยเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วเหมือนปาร์ตี้ครั้งนี้มัน flow มันสนุกมัน good vibe ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่ผ่านไปเร็วแล้ว จนแบบ เปลี่ยนเพลงผมคิดว่ามันจบเร็วมาก <laughs> ครับแต่มีความสุขมากเลย
ก็ยังฟูฟูในใจ
สุดๆครับมีความสุขมากเลย
แล้วเดี๋ยวให้ไปฝาก
ได้ครับก็อันดับแรกก่อนผมอยากชวนทุกๆคนนะครับมาที่นี่ครับ Adidas Brand Center นะครับสยามพารากอนชั้นสองครับมาช้อปปิ้งกันได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ฝากผลงานผมด้วยเรื่องเพลงก่อนละกันก็มีเพลงปล่อยครับ Long Run ครับผมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ใน YouTube ของ Cloud ไนน์ Entertainment ครับแล้วก็มีหนังครับ ไปดูกันนะฮะให้กำลังใจโบ้ด้วยนะครับ เธอ ฟอร์ แคช ครับผมสินเชื่อรักแลกเงินครับวันที่ ไปเข้าทุกวัน <laughs> ไปทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ครับผมไงฝากโบ้ด้วยครับฝาก ทุกคนในเรื่องด้วยครับ
ก็ขอคำถามอีกนิดนึงค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองเนี่ยเป็นศิลปินไทยคนแรกที่มีโซโล่เดี่ยวในญี่ปุ่น
ครับ อ๋อเหรอครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
เนี่ยรู้สึกตกใจครับไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้ยินครับไม่เคยได้ยินก็ จริงเหรอ
ใช่ตัวเองเป็นคนแรกค่ะ
อ๋อดีครับก็หวังว่าจะมีคนต่อๆไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวผมก็ก็จะไปเล่นที่ญี่ปุ่นเรื่อยๆครับเป็นประเทศที่ผมไปเล่นแล้วสนุก
ไปเล่นแล้วอย่าลืมมารีวิวนะคะ
<laughs> ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ